อ่าสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับวิดีโอนี้นะครับ อันนี้นี่ภูผา นะครับผมอันนี้ลูกค้านะครับผมคุณจันทาสุรวิทย์นะครับ ผมอยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับอำเภอท่าคันโทนี่นะครับ ผมก็ได้สั่งจองรถกับภูผานะครับผม นี่ทางไลน์นะครับผม นี่ก็เรื่องผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็จองรถให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับเซ็นสัญญาเสร็จแล้วนะครับผม นี่ตัวนี้อุปกรณ์ครบเลยนะครับ ตัวรถใบดันดินผานหลังโรตารี่นะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ เดือนนี้ดาวอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญได้อุปกรณ์ครบ สาม ชิ้นด้วยเลยนะครับผมนี่ตัวรถใบดันดินผานหลังโรตารี่นะครับ อ่าตัวนี้ดาวสองหมื่นเจ็ดพัน บาทอ่าสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่ทั้งหมด เจ็ด ปีนะครับผมก็ อ่าก็อยู่ที่นะครับผมค่างวดงวดย่อยเดือนละ สองพัน เนี่ยสิบเอ็ด เดือนนะครับ พอถึงเดือนที่สองก็งวดรายปีนะครับผมจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นี่อันนี้สต็อกพร้อมมากเลยนะครับผมอันนี้นี่ถ้าว่าลูกค้าท่านใดนะผมไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะครับผมก็สั่งจองนะครับผมแบบคุณจันทาได้นะครับผมก็ add เฟซ add ไลน์ภูผามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ เซลล์ภูผานะครับ นี่ก็จะได้จองรถง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนคุณจันทานี้นะครับ นี่อุปกรณ์ครบด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับสต็อกที่คูโบต้าบ้านดุงก็พร้อมมากเลยรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับผม นี่นะครับ ตัวรถใบดันผานหลังโรตารี่เอกสารในการออกก็ใช้บัตรกับทะเบียนบ้านคนซื้อแล้วก็คนค้ำหนึ่งคนนะครับผม โอเคครับถ้าว่าใครสนใจนะผมก็โทรนัดภูผาได้นะครับผม อ่าสะดวกเข้ามาดูที่ร้านก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ หรือว่าไม่สะดวกเข้ามาก็ add เฟซ add ไลน์ นะครับผมเบอร์ภูผาเบอร์นี้ได้เลย นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดถ้าไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะครับผมให้ไปหาที่บ้านแบบนี้ก็ได้นะครับผม นี่อันนี้รถที่กำลังจะไปส่งนะครับ อ่าวันนี้ก็รถออกเยอะเลยนะครับ นี่ แอล ห้าสิบ อันนี้เป็นรถตลาดนะครับผม อันนี้โอเคครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย